เซรั่มกันแดดที่อ่อนโยนแกดูความซึมไวดี กันแดดที่ดีน้องทำได้ครบมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยหน้าสดแบบนี้เลย คือสดจริงๆอ่ะไม่มีอะไรเลยบนหน้าทุกคนเราล้างหน้าเสร็จโทนเนอร์อย่างเดียวนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้อย่างที่เห็น อาจจะดูโทรมสักนิดนึง เนื่องจากวันนี้เราจะมาลองน้องคนนี้นะคะ มี บี มาย โซล ซัน ยู วี Expert Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกสามบวกนะคะ น้องคนนี้เนี่ยเป็นเซรั่มกันแดดที่อ่อนโยน สาวๆที่ผิวบอบบางเป็นสิวผิวแพ้ง่ายก็คือมาดูค่ะ ส่วนใครที่ผิวจอระไม่เลือกงานไม่ยากจนใช้ได้หมดไม่เกี่ยงก็คือแวะมาดูหน่อยเพราะว่าคำเคลมเขามันล่อตาล่อใจเกินอ่ะนึกออกปะเขาบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยเป็นเซรั่มกันแดดผิวใสซึมไวคุมมันกันเหงื่อเคลมอะไรขนาดนั้นแล้วจะทำได้จริงไหมไปดูค่ะ มาดูกันที่แพ็กเกจของเขาค่ะ น้องคนนี้จะมาในรูปแบบซองนะคะ แล้วก็คือถ้าซองใหญ่กว่านี้ก็เคลมเยอะกว่านี้อีกว่า คือคำเคลมเต็มซองไปหมด ตรงหัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มกันแดดผิวใสซึมไวคุมมันกันเหงื่อแถมด้วยตรงนี้เนี่ยเขาก็เขียนว่าเป็นสูตร anti acne เพิ่มสาร salicylic ลดสาเหตุของการเกิดสิวอยู่ตรงนี้เล็กมากนะคะ ถ้าทุกคนจะมองเห็นนะอย่างที่บอกค่ะน้องคนนี้เป็นสูตรสำหรับ acne and sensitive skin นะ แล้วก็เป็น hybrid activate ด้วยใดๆก็คือน้องคนนี้เนี่ยเป็น broad spectrum ซึ่งมันก็จะสามารถกัน ยู วี ได้ทั้ง ยู วี บี ยู วี เอ หนึ่งแล้วก็สองนะคะ แล้วยังไม่หมดค่ะยังใส่สารสกัดต่างๆมาอีก ทั้งสาหร่ายสีแดง ดอกเอเดไวส์ดอกแดนเดเลียน แล้วก็สารสกัดอื่นๆอีก สารสกัดพวกนี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ปกป้องผิวจากพวกมลภาวะจากแสงแดดจาก pollution อะไรเงี้ย แล้วสารสกัดต่างๆเหล่านี้ก็จะมีส่วนช่วยทำให้รอยดำรอยแดงแลดูลดเลือนลงได้ ก็เป็นประมาณนี้เท่าที่จะพูดได้นะ จริงๆนี่ก็เยอะมากแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อ product กันเลยดีกว่าจ้า เดี๋ยวเราจะลงบนหน้าเลยนะคะ แล้วก็บอกกันตามตรงว่าเราไม่ได้ใช้น้องคนนี้เป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถพูดอะไรที่เราใช้มาแล้วเราเจอได้นะ เออ บีบกันแดดมาสองข้อนิ้ว แต่ตอนกูต้องทาครึ่งหน้าคือทำอะไร เยอะเกิน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้างนี้นะ จะได้ดูความแตกต่างระหว่างทากับไม่ทาเนาะ อ่ะ บาทค่ะคุณผู้ชม คือน้องคนนี้เนี่ยมันเกลี่ยง่ายซึมไวมาก เอาจริงจากที่เราใช้มาคือแบบเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยก็คือซึมแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเห็นปะนี่คือซึมแล้วนะ แกดูความซึมไวดิ ซึม ซึมไวเกิน คนละซึม ข้อดีของน้องคนนี้ก็คือเขาบอกว่ามันปราศจากสารระคายเคืองทั้งหมด สิบสี่ ชนิดเยอะมากจริงนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าพวกพาราเบน แอลกอฮอล์ fragrance เนี่ยมันก็รวมอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็มีสารอื่นๆด้วยแหละ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้แล้วกันเนาะ เพราะเขียนไว้ด้านหลังอะเออ เผื่อใครอยากอ่าน อืม ซึมไวเกินอะนี่ขนาดใช้เยอะมากนะคะ ใช้แบบเกือบสองข้อนิ้วว่าเหลือแค่นิดเดียว เหลือทำไรอ่ะ ข้างเดียวกูทาเกือบสองข้อนิ้ว แล้วก็ลงที่เหลือส่วนที่เหลือก็ลงคอไปด้วย เจ้าตัวนี้ทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะคะ ชิลเกินพกหนึ่งตัวคือจบ เอาจริงๆคือเราทาเยอะนะ แต่ว่ามันไม่เหนียวไม่เหนอะแล้วก็ไม่หนักผิว แต่ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่กันแดดควรทำได้อะคือเวลาที่เราเจอกันแดดหนักๆมันทำให้เราไม่อยากทาเราไม่อยากไปแต่งหน้าต่อคือมันหนักแล้วเราต้องไปแต่งหน้าอีกมันก็หนักเนอะปะ feeling อันนี้คือดีค่ะ ไม่หนักไม่หนาไม่เหนอะหนะเออ ซูมมานิดนึงไม่ต้องซูมมากซูมมากหน้าบานเกิน เราจะให้ดูความแตกต่างระหว่างข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทาค่ะ คือข้างที่ทามันจะทำให้ผิวดูแบบว่ามีชีวิตชีวามากขึ้น มองตรงนี้คือมันทำให้หน้าเราดูอิ่มน้ำดูชุ่มชื้นดูเหมือนว่าจากที่ขาดอะไรดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นค่ะ ฝั่งนี้มันจะดูแบบแห้งๆกลางๆเหี่ยวๆเดี๋ยวเราขออนุญาตไปถ่ายข้างหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ทากันแดดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ผิวมาเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวเรามองว่ามันทำให้หน้าเราดูสดชื่นมากขึ้น เดี๋ยวเราขอเนี้ยไปแต่งหน้าให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาดูสรุปกันจ้า ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยคือเขาไม่ได้สร้างปัญหาต่อการแต่งหน้าต่อของเราแต่อย่างใด คือมันไม่ทำให้เราแต่งหน้ายากขึ้น ไม่ได้ทะเลาะกับรองพื้น ไม่ได้ทะเลาะกับแป้ง คือเราลองมาให้เกือบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งฝุ่นรองพื้น cushion เขาไม่ได้ทะเลาะกับ makeup ที่เราลงต่อต่อไปเลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยบนหน้าเรา ไม่ได้ทิ้งคราบ ไม่ได้ทิ้งขุย ไม่ได้ทำให้เราทำงานยากหลังจากที่ลงกันแดดไปแล้วนะ เอาจริงนะทุกคนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ concern เรื่องครีมกันแดดค่อนข้างมากตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็กจนโตเลย คือด้วยความที่ตอนเด็กอะเราไม่ได้เป็นคนขาว พื้นฐานเกิดมาก็ไม่ได้ขาวอยู่แล้ว แล้วก็ตอนอนุบาลก็ดันไปเรียนว่ายน้ำอีกแล้วเรียนทุกวันเรียนตอนกลางวันนะคะมันก็ดำแล้วตั้งแต่เด็กนะแม่ก็จะให้ใช้ครีมกันแดดมาตลอด ก็ใช้มาตลอดแต่มันก็ดำอยู่ดีนึกออกปะพอโตมาเหมือนความดำมันก็สะสมอะ ความหมองคล้ำใช้คำนั้นดีกว่าเนาะ เมื่อพอโตมาความหมองคล้ำมันก็เหมือนสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ใช้กันแดดตั้งแต่เด็กเลยค่ะใช้มาตลอดแล้วก็ลองมาเยอะมากเจอมาเกือบหมดแล้วทั้งหนักหน้าเหนียวหน้าใช้แล้วหน้าหมองอะไรเงี้ยสำหรับเรานะเราไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นมองยังไงแต่สำหรับเราเราว่ากันแดดที่ดีที่ควรทำได้หนึ่งคือมันต้องกันแดดได้อยู่แล้วมันเป็น มันเป็นพื้นฐานเนอะมันเป็นกันแดดมึงต้องกันแดดได้สำหรับเรามันมีอะไรมากกว่านั้นที่กันแดดควรจะต้องทำได้หนึ่งคือมันต้องใช้แล้วเบาสบายผิวไม่หนักไม่เหนียวเหนอะหนะต่อมาก็คือใช้แล้วหน้าไม่หมองอะคืออาจจะไม่ต้องใช้แล้วผิว bright หรือผิวใสนะแต่ขอแค่ใช้ระหว่างวันแล้วหน้าไม่หมองไม่ drop ไม่ทำให้หน้าเรายมระหว่างวันอันนี้เราโอเคสามคือต้องไม่ทะเลาะกับรองพื้นหรือการแต่งหน้าต่อของเราคือต่อให้กันแดดดีมากแต่ว่าทะเลาะกับรองพื้นทะเลาะกับแป้งมันก็จบปะอันต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือมันต้องไม่อุดตันรูขุมขนนะคะส่วนพวกความสามารถอื่นๆอย่างเช่นกันน้ำกันเหงื่อคุมมันอะไรเงี้ยสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนึกออกปะเพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเราอะก็เลือกกันแดดให้เหมาะกับแต่ละวันที่เราจะต้องไปเจออยู่แล้วอย่างเช่นถ้าวันไหนเจอ adventure มากๆจะต้องออกไปเจอความร้อนเจอเหงื่อหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเลือกที่กันน้ำกันเหงื่อแต่ว่าถ้าวันไหนที่มันไม่ได้หนักหน่วงสำหรับเราขนาดนั้นเราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้แต่ว่าใดๆก็คือน้องคนนี้ก็ทำได้ทุกอย่างครบถ้วนเป็นกันแดดที่สำหรับเราอะเรามองว่าน้องทำได้ครบมากครบทุกอย่างค่ะจากที่เราใช้มาที่บอกว่าซึมไวเขาก็ซึมไวจริงนะคะเกลี่ยง่ายเกลี่ยสบายซึมไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทิ้งคราบเหนียวอะไรไว้เลยจากที่ใช้มาสบายจริงๆอะไม่หนักหน้าเลยอะยิ่งถ้าสมมติว่าทากันแดดอย่างเดียวแล้วทาแป้งคือไม่ได้รู้สึกรำคาญผิวเลยระหว่างวันก็ไม่รำคาญนะคะอันที่บอกว่าคุมมันอะคือเราอยากจะบอกว่าเขาสามารถคุมมันได้จริงๆอันนี้คือด้วยความอยากรู้ว่ามันคุมมันจริงปะวะก็เลยเทียบเลยค่ะข้างนึงเราทากันแดดอีกข้างนึงเราไม่ทาเราก็ทาแป้งฝุ่นปกติของเราแล้วก็ใช้ชีวิตปกติพอกระดาษซับหน้ามันมาซับอะข้างที่ไม่ได้ทามันมันกว่าจริงๆแล้วก็มองด้วยตาเปล่าก็คือมองเห็นนะว่ามันมันกว่าคือมันก็ช่วยคุมมันได้จริงๆอันนี้ก็คือ test มาแล้วกับตัวเองด้วยความอยากรู้บอกเลยว่าตรงความคุมมันของเขาคือติ๊กถูกเอาจริงทั้งหมดทั้งมวลอันเนี้ยสามารถติ๊กถูกได้เลยค่ะแล้วระหว่างวันน่ะที่เราใช้มาคือหน้าไม่หมองเลยคือใช้แล้วหน้าไม่ drop ไม่หมองสำหรับเราแค่นี้เราโอเคแล้วถ้าพูดกันตามตรงเราว่าเขาทำได้ตามคำเคลมแบบแทบทั้งหมดค่ะยกเว้นไอ้คำเคลมที่มันต้องดูกันแบบ long term อะเราก็ตอบทุกคนไม่ได้จริงๆนะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนไปลองด้วยตัวเองลองสักหนึ่งซองไปน้องคนนี้เนี่ยปริมาณอยู่ที่ เจ็ดมิลลิลิตร นะคะส่วนค่าตัวน้องเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้ไม่ต้องเชื่อเราแต่ว่าไปลองซื้อมาใช้ ห้าสิบเก้า บาทถ้าใครอยากซื้อนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ EVEANDBOY Watsons Beautrium ซี เจ Boots Tonti แล้วก็ Matsumoto นะจ๊ะไปหากันได้นะคะส่วนถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์หรือว่าของ Product ตัวนี้นะคะก็ลองไปหาได้ที่ Facebook Instagram TikTok Line นะคะแล้วก็ X ด้วยเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อมันก็จะมีทั้งเว็บไซต์ของแบรนด์แล้วก็ Shopee Lazada ลองไปหาดูได้นะคะเดี๋ยวเราแปะไว้ให้ทั้งตรงนี้แล้วก็ใน description box เพื่อนๆจะได้ไปหากันได้ง่ายๆเนาะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราแปะคลิประหว่างวันไว้ให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ผ่านไปประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้วค่ะ นานมากพอสมควรเราอยู่ในห้องอุณหภูมิปกตินะคะ แต่ว่าใดๆอุณหภูมิปกติในช่วงนี้มันก็เย็นค่ะ มันก็จะมีความมันประมาณนี้ไม่มันมากเห็นปะ แล้วที่เห็นได้ชัดเจนคือเขาไม่ทำให้หน้าเราหมองหรือว่า drop ระหว่างวันค่ะ ทุกอย่างยังอยู่ดีหมดเลยนะคะ เป็นกันแดดที่ไม่ทะเลาะกับผิวเรา แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเราดูหมองคล้ำระหว่างวัน แล้วก็ช่วยคุมความมันได้ด้วย ถ้าใครดูแล้วชอบอยากลองก็ลองไปหาดูได้นะจ๊ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานตรงนี้มันก็อยากได้เนาะ engagement นะก็ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือเข้าใจปะมันไม่ได้เสียตังค์เข้าใจไหมคนละนิดคนละหน่อยคนละน้อยคนละเอ้ยคอมมงคอมเมนต์ก็พิมพ์หน่อยนะคะ วันนี้กิ๊กไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ